วัสดีตอนเที่ยง พี่น้องเอ้ย แดดจ้าเลยวันนี้ ข่อยก็เลยซักผ้าหากะแล้ว 11 โมงเลยเด้อพี่น้อง ตอน 11 โมงแล้ว ซักผ้าซะหน่อย กะคลิปนี้กะสิหาแนวเว้าคือเก่าแหละพี่น้อง เว้าให้พี่น้องเขาเข้าใจเหตุผลแต่ละครอบครัว เว้าแล้วผัวเว้ากับเมียเว้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าคือว่าแหละเนาะ ถ้าเว้าแนวใดผู้เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นก็บ่เข้าใจเฮาดอก แต่ว่าเฮาก็บ่แม่นว่ามาตอบโต้ FC หรือว่ามาเว้าใส่เขาดอก แค่ความคิดเห็นมันต่างกัน ความคิดเห็นของเขาก็แนวหนึ่ง ของเฮาก็แนวหนึ่ง เพิ่นข้องใจ FC นี่ก็เพิ่นจักเป็นจักสิแม่น FC หรือสิเอิ้นว่าจั่งใด ข้อยก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ข้องใจเพิ่นบ่เข้าใจว่าเป็นหยังซุมเจ้าสองคนนี่เฮ็ดหยังก็มักเฮ็ดเกินโต ความหมายของเพิ่นน่ะ ชอบทำอะไรเกินตัว โดยไม่ดูการเงินตัวเอง ข่อยก็คือบ่ได้ไปเอาเดือดร้อนเงินไผนะ ข่อยคิดอีหลีได้ ข่อยเว้าอีหลีจากใจนะ ทุกคนมันอยากได้เบิด มันมีกิเลสเบิดแหละ ซุมเจ้ารู้แนวใดว่าข่อยเกินโต ข่อยก็มีกำลังอะวะ ข่อยจั่งไปกล้าเอามาแม่นหยังก็ได้ แม่นบ่ล่ะ ฮะ ซุมเจ้าคิดว่าเกินตัว เกินตัว ในการซุมเจ้าบ่เห็นข่อยได้กินอาหารดีๆ หรือว่าบ่ได้ไปเที่ยวห้าง หรือว่าบ่ได้ไปซื้อเสื้อผ้าราคาแพงๆ ซื้อกระเป๋าราคาแพง รองเท้า นาฬิกา สร้อยแหวน ซุมเจ้าก็เลยคิดจะดูถูกข่อยว่าซั่นซะ สิ่งที่ซุมเจ้าเว้านะ ข่อยก็บอกแล้วเด้ ถ้าเรามีภาระ เรารู้ว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องจ่าย ที่ต้องผ่อน เราก็งดตรงที่เราเคยเที่ยว เคยใช้ เคยกินของแพงๆ เคยซื้อของแพงๆ มาใช้ เราก็ต้องงดตรงนี้ ใช่ไหมคะ เพราะเราอยากได้สิ่งนี้มากกว่า ก็คือรถ รถนี่ก็ข่อยก็บ่ได้ไปกู้ไปยืมผู้ใดมาเด้อ ข่อยสิบอกไว้ให้ซะ บ่ได้ไปขอผู้ใดมาเด้อ สิบอกไว้ให้เด้อ นะ ซุมเจ้าต้องเข้าใจนะ อ้าว ไหนบอกว่าไปกู้ไปยืม ซุมเจ้าบ่จำเป็นต้องอยากมาฮู้ขนาดนั้น เอาเป็นว่าข่อยสิกู้สิยืมหรือบ่ยืมไผ ข่อยก็บ่ได้ไปเดือดร้อนเงินในกระเป๋าซุมเจ้า เข้าใจบ่ ถ้าข่อยบ่มีกำลังข่อยก็คืนเขา เขาก็ยึดไป เขายึดไปบ่แม่นมันสิจบเด้ การยึดรถมันไม่ใช่ว่ายึดแล้วจบเลย ไม่ใช่นะคะ ไปศึกษาเด้อ ไปศึกษาเบิ่งก่อน เป็นหยังคือต้องมีรถฮอดสี่คันห้าคัน อยู่กันแค่สองคน รถอยู่ไส สี่ห้าคัน รถอยู่ไส มอเตอร์ไซค์ข่อยมันเป็นหยัง มอเตอร์ไซค์ข่อย ข่อยซื้อเงินสดเงินผ่อนมันก็เบิดแล้ว มันเกี่ยวหยังกันกับมอเตอร์ไซค์สี่คันห้าคันนะ มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไว้จ่ายตะลงตลาด เออ นะ รถเก๋งก็ใช้เวลาเฮาแล่นไปหน้ามาหลังในหมอกในเมือง รถตู้ก็เอาไว้เดินทางไกล เออ บ่ว่าดอก เข้าในเมืองก็ขี่รถตู้เข้าไป เอาไว้เวลาเฮาออกเที่ยวออกล่า คนเฮามันก็ต้องมี ถ้าเกิดมีการทำงานมันเหนื่อยมันล้า เออ กูมีเงินแล้วเนาะในกระเป๋ากู 4-5 หมื่น เงินเก็บกู ลูกกูปิดเทอมกูก็จะเดินสายเที่ยว นี่คือความคิดของข่อย เข้าใจบ่ ข่อยบ่จำเป็นต้องมีเงินหลาย มีเงิน 4-5 หมื่นเอาไว้เติมน้ำมูกน้ำมัน กะว่าเที่ยวเบิดน้ำมันจักหมื่นกว่าบาท เออ กินอยู่ เออ นั่นมันก็คือความสุขครอบครัวเราแล้ว ซุมเจ้าสิมาว่าข่อยบ่เข้าใจ เป็นหยังคือซุมเจ้าต้องอยากมีรถหลายคันอยู่กันแค่สองคน ซุมเจ้าคือบ่ไปตั้งคำถามกับคนอื่นแหน่ว่าคนที่เขาคือเป็นหยังเขาคือต้องมีหลายคัน เพราะการใช้รถแต่ละอย่างมันใช้คนละประโยชน์กัน อย่างมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ไปตลาด ขี่รถไปตลาดซื้อของ อย่างมีจักรยานก็ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ประโยชน์รถแต่ละคันมันไม่เหมือนกัน อย่างมีรถเก๋งอ่ะ เข้าในเมือง รับลูกไปส่งลูกไปโรงเรียนได้เวลาฝนตก ถ้ารถตู้เราก็สามารถที่ออกเที่ยวได้ ถ้าเกิดญาติพี่น้องมา พากันไปเที่ยว พากันออกค่าน้ำมูกน้ำมันไป นี่คือปัญหา นี่คือจุดประสงค์ของครอบครัวข่อย เข้าใจบ่ แล้วซุมเจ้าสิมาว่าว่า เกินโต ไปซื้อรถแล้วก็ไม่มีปัญญาผ่อน แล้วประกาศขายบงขายบ้านว่าซั่น เรื่องขายบ้านก็ข่อยก็จะขายแต่โดนแล้ว แต่ก่อนที่จะได้รถตู้อีก มันไม่ได้เกี่ยวว่ามีรถตู้แล้วอยากจะขายบ้าน เออ เรื่องขายบ้านข่อยอยากได้ก่อน ข่อยอยากขายตั้งแต่ก่อนนั้นรถตู้อีกจ้า สิบอกไว้ให้ นะ เพียงแต่ตอนนั้นมันพลาดโอกาสเฉยๆ เพราะมันมีคนโกหกข่อย บอกว่าสิมาซื้อ บอกว่าสิมาเบิ่งกะฟ้าวขายให้เขาเด้อ สุดท้ายมาก็เฮ็ดให้ข่อยเสียเงินก้อนใหญ่ไปเลยแหละ เว้าง่ายๆซะ คนที่เขาพร้อมแล้วเขาสิซื้อแล้ว กลับกลายมารอคนที่เฮาฮู้จัก นี่แหละ เข้าใจบ่บาดนี้ค่ะ ซุมเจ้าบ่เข้าใจข่อยดอก ถ้าข่อยบ่มีกำลังข่อยก็คืน มันบ่ได้ยากจักดี้ การคืนแล้วบริษัทเขาสิเฮ็ดแนวใดกับเฮา บาดนี้เจ้าก็คิดเอาเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คือจั่งว่ารถเก๋งก็ขายไปซะ คืนเขาไปซะ มันไม่ง่ายเหมือนที่คิด เออ เพราะว่าข่อยผ่อนอยู่ไหม แต่ละเดือนข่อยก็ผ่อนรถตู้รถเก๋งข่อยผ่อนอยู่แล้ว ซุมเจ้าสิมาเดือดร้อนให้ข่อยคืน ซุมเจ้าบ่ได้มาหาเงินซอยข่อย ซุมเจ้าเป็นบ้าบ่ เออ เออ ทำไมไม่ขายรถไป ขายทำไมบ้าน ขายทำไมดิน ว่าซั่น ห่วย ถ้ามันขายได้กูก็จะขายรถนั่นแหละ ว่าเป็นบ้า คนเฮาหามาได้ก็อยากได้ ซั่นสิว่าอยากได้ เออ เฮือนนี่ก็คือเว้าให้ฟังแล้ว มันมีเหตุผลหลายอย่างที่เป็นหยังคือต้องขาย หนึ่ง คนมาวุ่นวาย สอง เจ้านายอัน เอาผู้นั้นสอบแนน ผู้นี้สอบแนน เดี๋ยวหลังบ้าน เดี๋ยวหน้าบ้าน ตีเฮ็ดคือว่าเฮานี่เป็นนักโทษ คือว่าเฮานี่เป็นผู้ต้องสงสัย คือว่าเฮานี่เป็นผู้ค้ายาบ้า นี่ว่าซั่นซะ ที่มาสอบมาแนมเบิ่งเฮา
มีแต่จิตใจเฮาเอง
เออ มันทำให้เราไม่อยากอยู่ เข้าใจบ่ มันทำให้เฮาแบบว่า เขาเรียกอะไร จิตวิตกกังวลบ่ เขาเอิ้นนะ
ถึงข่อยไปเซาอยู่ ถึงข่อยจะไปอยู่กับต๊อบอีกต่อไปข้างหน้านี่ แต่ข่อยมีความสุขนะ บ่มีคนวุ่นวายข่อยนะ
แม่น
ข่อยอยู่กับผู้ข่อยสามพ่อแม่ลูก
อันนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนมาเล่นนำ
มีความสุขเลย
ถ้าสมมุติว่ามีคนมาเล่นนำเฮาแบบนี้ มีแล้วหน่วยกล้าตายส่งเข้ามา ตีขี่รถผ่านเฮา บ่แนมเบิ่งเฮือนเฮา แนมเบิ่งจั่งซั้น แนมเบิ่งซี้ มันเฮ็ดคือเฮานี่ผิดกฎหมายเนี่ยนะ
เอาจังซี่อีกเด้
สิ่งที่พวกมันพากันเฮ็ดใส่ข่อยนะ
บ่แม่นสิว่าพี่น้องฟังสาวมนลืมมันนี่ ถ้ามีคนมาเล่นนำคนหนึ่งหรือสองคนปั๊บ แจ้งแล้ว ถ้ามีคนเอาเข้ามาในบ้านไม่แจ้ง <laughs> โอ้ มันน่ารำคาญจริงๆ
เออ โคตรน่ารำคาญเลย
ทางที่ดีข่อยหนีไปเขาก็ต้องถ่ายเขาเห็นอีก
คือพี่น้องว่าแหละ คนถ้ามันจะกลั่นแกล้งไปอยู่ไหนมันกลั่นแกล้ง ให้มันกลั่นแกล้ง
มันบ่จักเราเขา
เออ ให้มันกลั่นแกล้ง มันเก่งก็ให้มันสืบ แค่นั้นแหละ มันสิเฮ็ดอีหยังแหละ มันฮู้จักนะ มันสิเฮ็ดอีหยังแหละ เออ
เอ้า ก็ยากนำเฮือนหลังนี้ ข่อยบ่ค่อยหนีแล้ว แทนที่สิดีใจว่าแม่นบ่
เออ
เออ ก็ยากนำข่อยหลาย มึงขายหนีเดี๋ยวมึงตกอับ อ้าว คันนี้เด้ก็สมใจ
มีคนเว้าอยู่ว่าเฮือนมึงอะมันบ่ได้ขายดอก เฮือนร้อน หมอเฮงไม่ดีนู่นนี่นั่น เป็นหยังสิบ่ได้ขาย ก็ถ้าเบิ่งแหละ อีกเร็วๆนี่แหละ บ่โดนดอก
คนพิมพ์น่ะร้อนใจมาก
ย่านกูมีเงินก้อนบ่ <laughs> กูบอกไว้เลยนะ กูขายที่นี่ กูก็สิเก็บไว้ให้ลูกกู อาจสิบ่ได้เฮ็ดหยัง เล็กๆน้อยๆ เหลือก็บ่หลายดอก กูก็ต้องใช้หนี้ใช้สินกูคือกัน มีหนี้มีสิน หนี้สินกูก็มีคือกัน แม่นขายก็เหลือบ่หลายว่าซั่นซะ ลูกจะลองไปอยู่แบบชีวิตแบบเดิมๆดีกว่า ดีกว่ามีบ้านแล้วสุมาดาเล่นแบบนี้
เว้าให้หล่อนเด้อ จะไปอยู่ชีวิตแบบเดิมแล้วสิว่า จะกลับไปบ่อกุ้งอีกใช่ไหม จะไปอยู่ในบ่อกุ้งอีกใช่ไหม อีกเด้ ว่าจะว่าจะไปกลับไปอยู่ชีวิตแบบเดิม <laughs> จะต้องเว้าให้หล่อน
เลย ไปอยู่เอาพี่สังละงานการมันบ่ได้มี สิไปอยู่เฮ็ดพิสัง เฮาก็เดินหน้าตามชีวิตของเฮาเดินแล้วเนาะ เฮาสิไปถอยหลัง หันหลังไปอยู่ มันบ่แม่นพื้นที่ของเฮา เป็นบ้าบ่
ข้อยถามเจ้าและถามเอฟซีนำว่า นาฬิกามันหมุนกลับหลังบ่
บ่แล้ว มันมีแต่เดินหน้าเด้
ก็คือชีวิตคน
มีแต่เดินหน้าเด้ จะไม่หันหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี ซุมเจ้าได้ยินบ่เพลงนี่ สู้จนพุ้นละ จนสิ้นลมหายใจพุ้นละ
หนึ่งเหตุผลพี่น้อง หนึ่งเหตุผลคือว่า หนึ่ง ข้อยมองในแง่ที่ว่าลูกข้อยคันได้ใหญ่ บ่ต้องคิดแบบว่าข้อยย้านพี่น้องคิดนำอนาคตของน้องมานานะ ข้อยเลยอยากบอกพี่น้อง
อย่ามาคิดดอก คิดแล้วก็บ่ได้ซอยนะ สิมาคิดเฮ็ดหยัง
บ่ ความหมายข้อยคือว่า ข้อยมองในแง่ที่ว่าข้อยกับเมียข้อยนี่อยู่ไสก็อยู่ได้ แต่ว่าลูกข้อยน่ะ บัดเขาใหญ่ บัดเขาพอรู้ บัดเขาขึ้นชื่อเขาได้
เฮ็ดได้ก็เงินก้อนหนึ่งก็ต้องมีแล้ว แม่น ไว้น้องมานานะ
ข้อยก็สิเก็บไว้ให้เขา
เออ ซ้ำซ่าเขาใหญ่
ก็เลยตัดสินใจว่าลูกเอ้ย ในเมื่อเฮาอยู่แบบนี้เนี่ย ข้อยถามเมียข้อย เมียก็ว่าแม่เจ้าดีใจว่าเจ้าอยู่จังซี่สิเป็นแบบนี้ นางมนต์ก็ว่าบ่เด้ ข้อยบ่มักคนวุ่นวายกับข้อย ถามข้อย ข้อยก็เว้าคือกัน ถามลูกข้อย มันก็ตอดเงาแหม <laughs> ก็เลยว่าเอา
มานาอยู่ไสก็ได้ ถ้ามีพ่อกับแม่
จังซั่นเฮาก็ไปล่ะแม่เอ้ย
ชีวิตข่อย
ชีวิตข้างหน้าสิเป็นจั่งใดก็
ชีวิตข่อยเด้อ มีบ่าวเพชร น้องมานาข่อยเท่านั้น น้องนุ่งหรือญาติพ่อพี่แน่พี่น้องกะ เวลาเดือดร้อนก็จั่งซอยเหลือกันไปในตรงนั้น
เราค่อยขอร้องอย่างเดียว สมมุติว่าในภายภาคหน้าเฮาบ่รู้เนาะ อย่าไปเปรียบเทียบผู้นั้นผู้นี้มาใส่กันพี่น้อง มันบ่แม่นแนว
ต้องไปเปรียบเทียบหรอก
เออ เดี๋ยวก็สิว่า มึงไม่มีนู่นมีนี่ เหมือนคนอื่น
บ่มีก็บ่เป็นหยัง
ว่าไป
ตายไปกูก็เอาไปบ่ได้
การเปรียบเทียบมันบ่แม่นผลดีหรอกพี่น้อง ทางที่ดีเฮาเอาเขาเป็นแบบอย่างดีกว่า แม่นบ่แม่
อิจฉาคนที่เขาประสบผลสำเร็จพุ้น
คนที่เพิ่นมีความสามารถประสบผลสำเร็จในข้างหน้าเฮา เฮาเอาเป็นต้นแบบดีกว่า
แม่น เอาเป็นต้นแบบ บ่แม่นว่าไปอิจฉาเขาเด้อ
แม่น
อิจฉาได้แต่อย่าไปริษยาเขา บ่แม่นเห็นเขามีจงยงยงยงเลย ไปริษยาเขาบ่ได้ คือข่อย
อย่าไปเปรียบเทียบกับเพิ่น
คือข่อยกับบ่าวเพชรนี่ หลังจากข่อยขายเฮือนหลังนี้ไปแล้ว ก็สิเก็บเงินประมาณ 5 ปี จั่งสิว่ากันเรื่องบ้าน น้องมะนาวโตพอดี
แม่น
5-6 ปีก็ว่าไป
ตอนนี้ก็ร่อนเร่พเนจรไป
แม่น
เพราะว่าชีวิตของน้องน้ำมนต์เป็นแบบนี้มาตลอดเลย
ถ้าอยู่แล้วมันไม่สบายใจ
เขาไม่ยึดติด
มันก็ตัดไฟจะต้มลม แต่ถามว่าใจหายบ่ มันเป็นน้ำพักน้ำแรงเนาะ เฮาเนาะ เฮาหามาเนาะ ใจหายอยู่ เป็นใจวิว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 อยู่ เป็นสะดุ้ง นอนแล้วก็สะดุ้งแบบ เออ กูสิบ่มีเฮือนอยู่แล้วตัวนี่ กูสิบ่มีเฮือนอยู่แล้ว อันนี้คิดอีหลี อันนี้ยอมรับว่าคิดอยู่ แต่ว่าก็คิดย้อนไปอดีตภายหลังไปแล้ว ที่ผ่านมา เฮาก็บ่ได้มีหยังเนาะ มีแต่กำปั้นจ้อยๆ เงินติดถุงแค่บ่กี่บาท
ครับ คันข้อยคิดข้อนี้ขึ้นมานะ อันเดี๋ยวก็ยากนำฮั้วข่อย เดี๋ยวก็ยากนำเฮือนข่อย เดี๋ยวก็ยากนำให้ผู้นั้นผู้นี้มาสอดแนม ยากนำเจ้าหน้าที่เพิ่น ข่อยเลยตัดสินใจ
ตัดสินใจหนีไม่ใช่
ตัดปัญหาให้มันแล้วไปซะ
ตัดสินใจหนีไม่ใช่ว่ากูกลัวนะ กูไม่ได้กลัวนะ แต่กูรำคาญ กูบอกตรงเลย
แล้วแต่สิคิดเอา
กูไม่ได้กลัวพวกมึงว่าจะมานี่นี่นั่นกับกูดอก กูรำคาญว่าซั่นซะ กูรำคาญคนกระจอก กูบอกไว้เลย กูต้องการคนจริง กูรำคาญคนมาลับๆ ล่อๆ คนแบบสะหลอแสแหล่หั้นนะ
บัดนี้สมมุติว่าเจ้าของใหม่เพิ่นมาอยู่ เพิ่นมาโมดิฟายเนี่ย สูอย่าขยองเด้อว่างามคัก สูมาส่องแหน่ บัดนี้สูอยากถือหนังกะติกเพิ่นน่ะ
เออ งามคัก เพราะว่าหยัง กูขายให้คนรวย พื้นที่นี่กูขายให้คนรวย สูถ้าเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดหยังบัดนี้ อย่าคิดว่ากูไม่รู้จักคนรวยนะ กูรู้จักเยอะ คนในพื้นที่อันมุกดาหาร คนใหญ่ๆ โตๆ ในมุกดาหารนี่กูก็ฮู้จัก กูสิบอกไว้ให้ซะเด้อ กูฮู้จักเพิ่น แต่กูบ่นั่นดอก แค่ฮู้จักซื่อ
ๆ ฮู้จักในโซเชียล
แม่น
จักหน่อยเพิ่นก็ดี
จักหน่อยเขาก็ฮู้จักกู ที่เขาตามมาซื้อบ้าน เขาก็มาจากยูทูบทั้งนั้นแหละ เขาก็เลยขี่มาถาม ว่าซั่นซะ บอกไว้ก่อนเด้อ อันนี้หั่น เออ เอื้อยเบิ่งคลิปโต โตสิขายบ้านบ่ เอื้อยก็อยู่มุกเด้อล่ะเด้อ ขายเท่าใด ลดให้เอื้อยได้บ่ เอื้อยเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจเบิดแล้วเขาว่า เออ แต่ถ้าใจมันบ่อยากอยู่เนาะล่ะเนาะ แล้วเขาว่าจั่งซี้ล่ะ ตกลงกันก็ขายกัน ก็ตามนั่นแหละพี่น้องคนเฮา สุเจ้าสิมาว่าบ่มีปัญญา สิเอารถขายบ้านฮุกขี่นี่ กูสิขาย กูสิขายตั้งแต่คนละได้รถพุ้น เออ
ถ้าติดตามมาตั้งแต่เท่าใดก็สิรู้ว่านางมนต์ประกาศขายบ้านตั้งปีที่แล้วพุ้น
แม่น
เออ ใช่ ใช่ สีแดง สีแดง
ขี้มูกขย้อยย้อยเนี่ย
เออ
เกียมโตจะหน่อย เกียมโต แม่พาเดินทาง
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนลูกค่อยแต่งสวยๆ เอา โอเค
เขาเป็นหวัดอยู่
เอาพี่น้อง ลูกเพิ่นก็อยากอาบน้ำแล้ว